สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดนะครับ episode นี้นะครับอพอดีมีคนถามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขอให้อธิบายนิดนึงว่า 2 อันนี้มันต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็พอดีมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญด้วยนะครับ แต่เป็นสิ่ง basic มาก ๆ ที่หลายคนเองก็อาจจะลืมเอ๊ะนิดนึงก็คือคำว่า B2B กับคำว่า B2C นั่นแหละนะครับสองคำนี้เป็นคำยอดฮิตแล้วก็ใช้ในการเรียกธุรกิจของคนจำนวนมากนะครับว่าธุรกิจคุณเป็นธุรกิจ B2B ธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจ B2C อะไรเงี้ยนะครับผมเองก็ใช้ในการอธิบายกับลูกค้าหลาย ๆ คนด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะใช้เยอะนะครับแล้วก็จนหลายคนเองก็แบบเออแล้วมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีการอธิบายกันหลายครั้งนะครับว่าโอเคบางทีคือเรื่องมันต่างกันเพราะว่ามันมี process ที่ไม่เหมือนกันนะครับมันมีการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์กับการใช้เหตุผลต่างๆไปนะครับ แต่ก็มีการตั้งคำถามกับเอาอย่างเช่นจะมีคนพูดอย่างนี้ครับว่า การซื้อแบบ B2B เนี่ยมี process เยอะ ขณะที่ B2C process ไม่เยอะ แล้วก็มีคนถามบอกว่าจริงเหรอ เพราะว่าจริงๆ แล้วในสินค้าหลายประเภทเนี่ยของ B2C เองเนี่ยนะครับ มันก็มี process ไม่ได้น้อยนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ คือไม่ได้แบบว่าไปเดินห้างก็ซื้อเลยทันทีไม่ใช่ มันก็มี process ของการทำหาข้อมูล มันมีเรื่องอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแม้กระทั่ง Adobe เองนะครับผมไปฟังสัมมนาเขาบอกเลยว่าจริงๆ ทุกวันนี้ไอ้ B2B กับ B2C เนี่ยเส้นแบ่งมันก็เบลอๆกันเยอะมากนะฮะมันคือทำ process คล้ายๆกันเลยทีเดียวนะครับอาจจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ มีคนบอกว่าเพราะว่า B2B เนี่ยเป็นการตัดสินใจแบบเรียกมติที่ประชุมมานะครับมีการทำจัดซื้อจัดจ้าง มีการดู proposal นะครับซึ่งไม่เหมือนกับ B2C ที่มักจะใช้ emotional กันนะครับ ก็มีคนถามอีกอ้าวแล้วปกติเวลาเราตัดสินใจเลือก สินค้าไอ้พวกแบบ B2B เนี่ยเราไม่ใช้อารมณ์เลยเหรอ จริงๆก็ใช้นะฮะ <laughs> ผมกล้าพูดได้เลยผมเป็นผู้บริหารเก่าเนี่ยผมก็บอกว่าเอาบางทีก็ใช้อารมณ์นะบางทีก็ใช้แบบ gut feeling กันเลยแบบว่าเอ้ยอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับหรือบางทีก็คือเฮ้ยเราว่าใช้อันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะก็ใช้อารมณ์เหมือนกันอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับงั้นเรามาเข้าใจเอาแบบเอาพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นก่อนนะครับบางคนที่ไม่ทราบนะครับว่าไอ้คำย่อพวกนี้นะครับ B2B B2C คืออะไรนั่นเองนะครับ B2B นะครับแน่นอนอ่ะเอาเริ่มกับ B2C นะครับ B2C Business to Consumer นะครับก็คือการขายสินค้าที่ธุรกิจหรือองค์กรเนี่ยนะครับทำธุรกิจไป ส่งมอบสินค้าบริการเนี่ยให้กับคนที่เป็นเรียกว่า consumer หรือผู้บริโภคนั่นเองนะครับซึ่งสินค้าพวกนี้คือผู้บริโภคเนี่ยซื้อไปใช้เพื่อใช้ในการใช้ชีวิตของเขานะครับ เช่น ซื้อยาสระผม ซื้ออาหารนะครับซื้อรถอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็คือขายให้กับตัว end user ว่าไปนะครับ แล้วก็เขาซื้อไปใช้ในการดำรงชีวิตนั่นแหละนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ และ B2B ก็ business to business นะก็คือการทำธุรกิจกับธุรกิจนะครับ ก็เป็นเหมือนการที่องค์กรขายบริการขายสินค้าให้กับธุรกิจนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดเราพูดกันแบบบ้านๆก็บอกว่าโอเคก็ออกหมายว่าอ๋อแปลว่าคนจ่ายตังค์เนี่ยนะครับคนแรกเนี่ยมันคือคนทั่วไปก็คือบุคคลนะฮะขณะที่แบบที่2เนี่ยคนจ่ายตังค์ก็คือตัวองค์กรใช่ไหม จะมองอย่างนั้นก็ได้นะฮะจะมองกันแบบ basic อย่างนั้นก็ได้ แต่สำหรับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าถามบอกว่าความแตกต่างกันระหว่าง B2B กับ B2C เนี่ยมันคืออะไรนะครับ อ่ะเราจะบอกว่าเป็นเรื่องของว่าคนซื้อเป็นองค์กรก็ใช่ส่วนหนึ่งนะครับนะฮะเราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ process ไหมผมว่าบางครั้งมันก็ใช่นะครับแต่สิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยคือว่า B2C เนี่ยมันเป็นการซื้อสินค้าบริการนะครับโดยที่ผู้ซื้อเนี่ยหรือประชาชนทั่วไปหรือคนทั่วไป consumer เนี่ยนะผู้บริโภคใช้ซื้อมาเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของตัวเองนะครับใช้ประกอบการใช้ชีวิตของตัวเองนะครับเช่นเราซื้อโทรศัพท์มาเพื่อเอาไว้โทรศัพท์เอาไว้ทำงานใช้ชีวิตของเราเองใช่ไหมฮะเราซื้อคอมพิวเตอร์มาผมซื้อกล้องเว็บแคมมาเพื่อใช้อัดวิดีโอต่างๆไปนะครับคือเราใช้เพื่อทำงานต่างๆของเรานั่นเองใช้ชีวิตของเรานะครับ แต่ส่วน B2B เนี่ยนะครับ B2B ถ้าเกิดเรามองว่า เขาซื้อสินค้าเพราะอะไรนะครับเขาซื้อสินค้าเพื่อไปใช้ประกอบการทำธุรกิจ พูดง่ายๆมันซื้อสินค้าคือซื้อไปเป็นต้นทุนนะคือซื้อไปเพื่อไปเป็นทุนในการทำธุรกิจหรือการให้บริการ อ่ะถ้าคิดง่ายๆสปาซื้อน้ำมันระเหยเพื่ออะไรก็เพื่อน้ำมันระเหยเนี่ยเอาไปให้บริการไงเอาไปให้บริการคือเอาซื้อเนี่ยเอาไปทำธุรกิจต่อนะใช่ไหมฮะซึ่งมันจะมีคำพูดอย่างนี้เลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดลงบัญชีค่าใช้จ่ายคืออะไรฮะซื้อสินค้ามาปุ๊บสินค้านี้มันต้องกลายเป็นสินค้าที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ถ้าเกิดว่าใครที่ทำบริษัทจะรู้เลยครับว่าเวลาบัญชีตรวจเนี่ยนะครับหรือทางสรรพากรเนี่ยเขาดูเลยคือบอกว่ารายจ่ายอันเนี้ยเป็นรายจ่ายที่นำไปสู่การดำเนินธุรกิจหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันใช่ก็คือลงบัญชีได้ถ้าไม่ใช่ก็เอาไปเบิกไม่ได้นะฮะเช่น ใช่ไหมฮะบางอย่างคนชอบเอาแบบเนียนๆเอาบิลอะไรมาใส่ไปค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับทางบัญชีจะบอกว่าอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวธุรกิจไม่สามารถที่จะมาลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ นะฮะคือลงไปเนี่ยเกิดเป็นการตรวจสอบก็คือผิดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามอง B2B เหมือนกันก็คืออะไร B2B คือการทำธุรกิจกับธุรกิจแล้วก็การขายสินค้าบริการเนี่ยมันคือการขายเพื่อให้อีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยเอาสินค้าบริการเนี่ยไปดำเนินธุรกิจต่อนะครับไปทำธุรกิจต่อนั่นเองเช่นผมทำธุรกิจอยู่แล้วผมซื้อบริการนะครับซอฟต์แวร์บัญชีเพื่อเอาไปทำบัญชีบริษัทผมใช่ไหมฮะ ผมทำธุรกิจ training นะครับผมก็มีการซื้อนะครับเช่นผมซื้อปากกาว่าไปแต่ซื้อปากกาที่ผมก็คือซื้อไปเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมาใช้อบรมนะฮะแปลว่า ต้องมีสิ่งนี้เพื่อใช้ทำธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราแบ่งก็แบ่งประมาณนี้นะฮะถ้าผมก็คือมันคือ B2B กับ B2C คือ B2C คือซื้อไปใช้เองนะครับแต่ว่า B2B คือซื้อเชื่อไปใช้ทำงานดำเนินธุรกิจต่อนะครับนี่คือกลไกของมันนะครับแต่ว่ามันอาจจะแบ่งได้หลายแบบก็ได้และอันนี้ก็แล้วแต่ที่คนจะมองลักษณะนะครับ แต่ ก็ให้หลายคนเข้าใจก่อนว่า B2B คือแบบนี้นะครับ B2C แบบนี้นะครับและปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะครับคือสิ่งที่ชื่อว่า C2C หรือ consumer to consumer นะครับก็คือการที่เรียกว่าตัวผู้บริโภคขายตรงให้กับผู้บริโภค ซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นจากไอ้พวก Shopee เกิดพวก Lazada เกิดขึ้นจาก Facebook นี่แหละก็คือว่าเราสามารถขายสินค้ากันเองนะครับได้นะครับซึ่งสมัยก่อนมันทำยากนะสมัยก่อนคือถ้าคุณทำแบบนี้ได้คือคุณต้องอยู่มีตลาดนัดอะอะไรเงี้ยคุณมีตลาดนัดนะฮะแล้วคุณก็ต้องให้คนมาเจอกันนะครับซึ่งมันอาจจะยุ่งยากพอสมควรนะครับการซื้อขายโอนเงินอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือ C2C ก็จะเริ่มโตขึ้นนั่นเอง ถ้าถามปัจจุบันเนี่ย C2C เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เรียกว่าโตขึ้นเร็วมากนะครับและมีผลเยอะมากกับหลายๆอุตสาหกรรมเช่นอุตสาหกรรมโลจิสติกส์อุตสาหกรรมพวกการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับถ้าเกิดคุณไปถามพวกไปรษณีย์ไทยเคอรี่นะครับเขาจะบอกเลยว่า C2C เนี่ยนะครับคือหนึ่งในผู้ใช้บริการ ระดับต้นๆเลยก็ว่าได้คือก็เนี่ยครับขายของออนไลน์กันเนี่ยแหละฮะแล้วก็ เรียกว่าซื้อขายกันทุกๆวันนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า C2C อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่เป็นบริษัทหรือไม่เป็นองค์กรนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่จดทะเบียนบริษัทและเป็นองค์กรแล้วก็คือก็กลายเป็น B2C นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการง่ายๆนะครับเพื่ออธิบายว่าไอ้ตัว3อันนี้นะฮะ B2B B2C C2C เนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่าก็มีคนถามมาเหมือนกันแล้วจะได้ เข้าใจกันแบบเบสิกง่ายๆนะครับผมอาจจะมีตกหล่นไปบ้างอาจจะมีมุมมองอื่นที่สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือการแชร์เร็วๆว่ามันต่างกันอย่างไรแล้วก็คุณจะต้องรู้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนี่คือเล่าสู่กันฟังไว้ใน episode นี้นะครับแล้วก็ติดตามกัน episode หน้านะครับว่าเราจะหยิบเรื่องไหนอีกมาคุยกันนะครับในเรื่องของความรู้การตลาดอัปเดตต่างๆน่าสนใจนั่นเองนะครับผมนี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ